สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานพวกนางโง่นะครับวันนี้ มาขนข้าวกันนะครับ วันนี้มาขนข้าวอยู่นาเอ็นมินเอง บ้านจอกอำเภอภูสิงห์นะครับ นี่ ใช้กระเช้านะครับขนมัน เฮ้ยไม่ได้ขนมันขนข้าวขนข้าวขนกระสอบข้าว น้ำเยอะมากเลย
เราទៅខាងកន្លែងយើង
นี่ครับป๊อป
បោះមកអាតែធ្លាប់ធ្លាប់យក
เสื้อสวยๆครับขาดมาแล้วเสื้อ
ឃើញអកប៉ាលើនេះ
นี่กับข้าวคุณแม่
ดับจัดเลย ดับจัดเลย
นะ
តាមចោលគេខ្វិន
กำลัง ตำ
យ៉ាណាចានមែប្រកាពីនួយ មកហើយ
ได้อรรถรส
โอ้คือเริ่ม
น้ำแดง
คุยวายทีเด้อ
อาอันดำគេ គួយเลยตัว
ได้กุ้งกับข้าวกุ้งยำปลากระป๋อง
อาลับ
ណា
อาลับรึง
แตงโม
อาหารรสเด็ด
ถ่ายจอยูทูบ
ไกล
เลย
โอ้หน่วยไปยั่วแกงไก่นี่ต้มไก่ยังไม่ได้ตัก
ลงยูทูบ เหลือเกงไก่อีกอันนี้ หัวหน้ารถเกี่ยวครับอันนี้ นี่ พี่รถเกี่ยวพี่ยินะครับติดต่อมาได้ อยู่บ้านนกยุงรถเกี่ยว มัดกระสอบนะครับรถเกี่ยวมัดกระสอบไม่ได้รถอุ้ม นี่รถป๊อป คันนี้ นี่เชฟของเราน้องจุเล็บ หน้าที่คือเป็นคนพม่า ย่างกุ้ง <laughs> กุ้งนะครับวันนี้ สดๆเลย หนึ่งกิโล นี่รถของคุณพ่อ เตรียมไปขายแล้ว นี่รถเอ็นมิดมา ขนกับข้าวมาอย่างเดียวครับ นี่รถช่างลุงเล็กรถลุงเล็ก รถช่างเราเอง เปิดตำนานโดยคันนี้เลยครับ เริ่มทำก่อนเขาเลย ท่อใหญ่หน่อย เจ้าพลังครับคันนี้ควันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วินหน้าใช้เป็นวินหน้าห้านิ้วนะครับนี่ ท่อสามนิ้ว นี่นะครับ กันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า งานสร้างเองหมดเลยครับคันนี้ ช่างทำเองครับ คันนี้กรองน้ำมันอีกรอบหนึ่ง นี่ เดี๋ยวรอขนข้าวกลับไปตาก บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับไม่ร้อนเท่าไหร่ตอนนี้ บรรยากาศรอบๆนะครับโอ้ยน้ำแบบยังเยอะเลยครับนี่ ต้องสูบอะครับถ้าใครจะเกี่ยวตอนนี้ ครับเรื่อยๆ นี่รถโตโยต้าฮีโร่นะครับรถพ่อคุณของคุณพ่อ สายบรรทุกสายลุย กระทะหลังใส่กระทะบรรทุกขอบสิบห้า นี่ เราดูน้องจุเล็บอ๋อพอย พอได้กับข้าวแล้ว เรา นายกเด็กอัง มัวดะอังคุย ว่าเลิกโร ได้เป็ดเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำ ตัวหนึ่งครับ อย่าว่ากันเด้อว่าทำไมต้องทำบาปสัตว์ในของธรรมะของกินของวัดเป็นมันเป็นวัฏจักรนะครับ สัตว์ใหญ่ต้องกินสัตว์เล็ก <laughs> นี่ บางคนถามเข้ามานะครับว่าสายน้ำมันต่อยังไงเดี๋ยวมาดูชัดๆคันนี้ กรองข้างหน้าอันนี้กรองเดิมไม่ได้ใส่นะครับนี่เรามาใส่กรอง ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นกรองเทนเอา เราไม่ได้ใส่สายนี้ก็ เป็นสายพวก ที่เขาใช้พวกเกี่ยวกับเอาไว้ใส่รถกระบะนะครับวัดบูธวัดอะไร เออดังหน่อยเลย ใครคอมเมนต์มานะครับอย่าให้พูดเป็นภาษาเขมรก็ได้นะครับแต่กลัวคนอื่นไม่รู้ คนไหนฟังเขมรไม่ออกอีก บางทีเขมรผู้สิงห์กับเขมรแถวสุรินทร์อะไรอย่างนี้พูดไม่เหมือนกันอีกนะครับ เนี่ย ตั้งแต่ไม่มีทริปก็ไม่ค่อยได้ล้างเลยรถคันนี้ ทิ้งไว้เลย ใช้งานอย่างเดียวตอนนี้ นี่ ทุกท้ายลึบ นี่ครับ ไม่ได้งานได้การเลยวันนี้ ขี่รถไปขี่รถมา นี่เก่งไก่
นี่
กล้องนี้ไม่เอาตะลัว
โอ้กัดมาสกัดพี่พล
พ่อ
อ๋อ
โอ้ยนอนเตายังไง
สกัดพี่
อ่ะได้เนี่ยสกัน
ไม่มัวอันนี้
รินรินรินหน่อยไอ้ขวดเขียวๆนะรินหน่อย จะละ
หน่วยเคยหน่วยเกลียว
เฮ้ย นะเก็บเลยนะ
หน่วย
นะ
หน่วย
เกี่ยวข้าวเอ็ดเนี่ยกินแต่ของดีๆเลย
อ๋อ นี่
ขอจอกเฮ้ยดูนะ
กับข้าวอร่อยๆครับ
จาน
และเน้นยัวอนุโมทนะ
จอกเฮ้ยเหรออะไรคอ
ยัว
ไกลบ่
ไก่อะ
แต่มันรวยไรก็ได้มันเละเนี่ย เออข้าวจะไงเนี่ย
นี่ ข้าวอร่อยๆครับมองเนี่ยละขบาน
รวยไร
เริ่มคนนี้เองโอเคโจรตัว เวียไต
ว่าอะไรเจ้าปิดปิดจอก
ดูนะครับคนรินเล็บดำมากเลย <laughs> โอ้
โอ้หนักตุกไว้
อืม
พอเด้อเบียร์เด้อ
ปอบเราวิสกี้ขาวครับจวด เราเจอแปลกเฮ้ย
เดี๋ยวนะสบายยังไง
บรรยากาศครับบ้านๆตามท้องทุ่ง
เนี่ยเลิกกูจะกินเรื่องจองเทนถอยพักผ่อน
อืม
เริ่มบัวมังก้าเดินเอาเริ่มเราเนี่ย
นี่อยู่น้ำจิ้มมัวเขาเนี่ย
เด่นไหวมาชี้ก็บ้านน่ะเนาะ
เน้นอยู่น้ำจิ้มมัวตู้เวนเลย
เรื่องได้น่ะเนาะเราเจ้าเดินมัว
ไม่เด่น
ไปเอาได้เลย
เนี่ย
ท่านว่าเกไดเวงนี่
โอ้ยบากโอ้ยคาตัวบ้าเลย
เอาเกเบลเขาเนี่ยเอาดอลนี้
ว่าโอ้ยเด้
เธอเธอบากไอ้
งานนี่อยู่จากกีนะคุณ
อืม
นี่ประบาติจัดสรานี่
ดอ
เดี๋ยววันนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับ
อย่าง
เวกลังจัดเบียนี่
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
คุณตอได้สกเลยเพื่อไอ้คุณตับคุณตับนี่
มีข้อสงสัยอะไรยังไงก็
คุณตอได้กับฉันชอบฉันชอบเนี่ยเสียนเพื่อนะก็เราจักได้จนกวงเนาะ
สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ขอบคุณครับ